สวัสดีครับทุกท่านรายการไม่กี่บาทในวันนี้รายการที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องเงินไม่ใช่ข้ออ้างในการเดินทางอีกต่อไปเราจะพาคุณเดินทางในวงเงินประมาณสามร้อยบาทซึ่งในเงินสามร้อยกว่าบาทนี้เราจะพาเมืองที่เต็มไปด้วยลิงและประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองละโวที่นี่เมืองลพบุรี
ผมตอนนี้เราอยู่หัวลำโพงครับก็ เป็นเวลาหกโมง ยี่สิบนาที พลาดครับผม ตกรถไฟครับ ไม่รู้จะไปไหนเลย ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะไปไหนดีวันนี้ ครับผมเจอกัน แดงมาก
ดูเวลาดีกว่า
สะพานหินฉะเชิงเทราสุรินทร์
มีถ้าจะไปจริงๆก็เด่นชัยอ่ะ
เด่นชัยคือที่ไหนอะ
ไม่รู้ แต่ก็ได้ไปแค่ที่เดียวไง
คือว่าวันนี้ผมตกรถไฟผมจะไปที่ไหนดีอะพี่
อะไรนะ
ผมจะไปเที่ยวพี่ผมไม่รู้จะไปไหนเลย ถ้าจะแบบไปเช้าเย็นกลับได้ไปที่ไหนได้บ้างอะพี่ช่วงเนี้ย
ไปถ้าไปรถไฟมันต้องกลับกับรถอย่างอื่นอะรถบัสรถตู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไปเองมันจะไม่ทันไปอยุธยา
ได้ได้พี่
อ๋อ
คือ
สองชั่วโมง
ขึ้นที่ไหนครับ
แต่ว่าอยุธยารถมันจะเยอะกว่าก็ขึ้นที่นี่อะค่ะ
แล้วออกกี่โมงอะพี่ประมาณ
รถจะออกถัดไปเป็นเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเหรอครับ
ก็ถึงถึงก็ประมาณเก้าเก้าโมงกว่า
เอ้ยได้อยู่
ถึงเก้าโมงกว่า
ๆใช่ก็เที่ยวในเมืองเพราะว่ารถมันอยู่ในเมืองอยู่แล้วก็น้องก็เที่ยวหรือไม่ก็เช่ามอไซค์ข้างสถานีเขาจะมีให้เช่า
อืมครับ
ก็ขับไปเลยขับเที่ยวกันเองแล้วก็กลับมาก็ขึ้นรถไฟกลับมาได้เพราะรถมันเยอะ
เจ็ดโมงเอออยุธยาได้
เจ็ดโมงปะ
โอเคได้ที่แล้ว
เฮ้ยเจ็ดโมง ครับผมตอนนี้เราไปอยุธยาแล้วโอเกลือไม่ไปแม่งแล้วไม่ทัน อยุธยาเป็นไงก็ลองดูแล้วกัน
เด่นชัยเนาะ
เด่นชัยเลย เด่นชัยออกเจ็ดโมง
อ่าเด่นชัยนะครับเจ็ดโมง
เด่นเด่นชัยคันนี้อ๋อ
เอาดูตั๋วดิ
ตั๋วเด่นชัย อันนี้ใช่พี่
อ่าใช่คันนี้แหละแต่มันไม่มีที่นั่งเห็นไหมเนี่ย
ครับ ไม่มีที่นั่ง
อ่า
ต้องยืนใช่ไหมครับ
แล้วถ้าเต็มก็ต้องยืนนะถ้ามันยังมีว่างอยู่ก็นั่งได้แต่เจ้าของมา
อ๋อ ได้โอเคครับ
ไม่ทันแต่ว่าจะไป
เราก็ต้องลุกแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
อ่าเพราะเขาไม่ระบุที่นั่งเห็นไหม
ครับผม
อ่าไป
โอเคครับ เอายืนกันยาวๆไปครับวันนี้ไอ้อะไรวะเนี่ย ถึงกี่โมงวะเนี่ย นี่แปดโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งนะ
ชั่วโมงกว่า
ได้ได้ได้อยู่ จริงแหละ
Kiwi on the beat.
เกือบสุด สุดนี้ว่าก็นั่งเล่นๆ นี่เรา ไปอยุธยาครับผม ไปทำไมก็ไม่รู้
แถมไม่มีที่นั่งด้วย
เนี่ยปลุกเลยแต่หกโมงห้าสิบ ผมตอนนี้เป็นเวลา อีกประมาณห้านาทีเก้าโมงครับตอนนี้เราอยู่ชุมทาง อยุธยาครับผม เราจะเดินทางไปลพบุรีกัน แต่จริงๆแล้วควรจะลงป้ายที่แล้วนะ จริงนะ ไม่ไปหรอกอยุธยาดีกว่า
ไม่ได้เลยใช่ไหม
นะ
ไม่ได้เลยใช่ปะ
เลย
เลย
ครับผมเราจะไปลพบุรีดีกว่าตามกำหนดการเขาบอกว่าประมาณสิบโมงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิบโมงเนี่ยเก้าโมงสี่สิบสี่ถึง ถึงลพบุรี ก็ดูเวลาว่าจะตรงหรือเลทครับผมครับ Let's go ลพบุรี ครับผมตอนนี้เรามาอยู่สถานีปลายทางครับผมสถานีลพบุรี ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรที่ลพบุรี
ลุงคนนั้นหน่อยมานั่ง
ครับผมตอนนี้เราก็ใช้มาประมาณสี่สิบบาทครับจาก จากสถานีหัวลำโพงก็มีข้าวกล่องยี่สิบบาทค่าตั๋วรถไฟยี่สิบบาทครับผมก็ยังเหลือเยอะเลยไปไปเที่ยวกัน
มายืนเป็นเพื่อนเฉยๆเนี่ย
ครับผมตอนนี้ประมาณเวลา สิบโมงครึ่งครับผมเราอยู่ที่ลพบุรีครับ
อ่าถึงแล้วลพบุรี
มามาลพบุรี
ไม่รู้เหมือนกันตกรถ
อ้าว ตกรถ
เมื่อเช้าตกรถ
แย่เลย ก็ตอนแรกจะไปโรงเกลือกัน
ใช่
แต่มาลพบุรีได้ไงเนี่ย
ก็ไม่รู้ขึ้นขึ้นมา
อ่ะงั้นก็ไปลพบุรีไปก็ไปวะอ่ะลองดู แปลกไหม
แปลก <laughs>
พูดถึงลพบุรีครับผมก็คงมีลิง มีลิงกับศาลพระกาฬแหละ นี่แหละ ลิงเยอะเหมือนกันนะที่นี่ ก็เมืองลิงเนี่ยลพบุรี เราก็นั่งกันมายาวๆครับถึงลพบุรีแล้ว
เที่ยวไทยให้โชคดีเที่ยวลพบุรีรื่นรมสมปองชมวัดสถูปสถานชมวัดสถู สถานเรื่องราวโบราณได้ชมแม่น้ำลำคลอง
ลพบุรีนั้นเป็นเมืองใหญ่เมืองหลวงของไทยพระนารายณ์มาครองคำขวัญวังนารายณ์คู่บ้าน
คำขวัญวังนารายณ์คู่บ้าน
ในอดีตการต่างชาติมาปรองดอง
ครับผมตัวนี้ลิงอยู่บนหลังผมครับผม ลิงหลวงพ่อนะ
ไม่มี
แต่ลิงเขาน่ารักดีนะครับไม่กัด เนี่ยดูลิงอ่ะ
โอ้ยนี่จะมานี่แล้ว
เฮ้ยลิงขี้ลิงขี้ใส่เอาไม่ใช่ดิว่ะ
แล้วลูก ลงลงลงเขาบอกนะครับว่าที่เนี่ยลิงอาจจะแบ่งเป็นสองฝั่งถ้าลิงที่อยู่ฝั่งปราสาทนะครับก็คือจะเป็นลิงที่ไม่กัดเราส่วนถ้าเป็นลิง
หื อืม
ที่อยู่ตามตึก อ่า
เป็นลิงดุ
จะพวกนั้นจะเป็นลิงดุก็คือสองฝั่งเนี้ยเขาจะไม่ถูกกัน
ผมตอนนี้เราจะไป เราจะไปวังม่วง ก็คือต้องนั่งรถคันนี้ไปแหละเพื่อไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานีขนส่งของลพบุรีครับผม ก็รถใกล้จะออกแล้วล่ะคนมาเต็มคันแล้วมาไปเขื่อนป่าสักกันดีกว่า อ๋อขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ ขึ้นขึ้นได้เลย
ทางไหนอะ
ฮะ นั่งเนี่ย ครับผมตอนนี้เป็นเวลา สองโมงสิบห้านาทีครับเราอยู่ที่ อยู่ที่วัดหลวงปู่ใหญ่หรือว่ามีพระพุทธรัตนมณีมหาบพิตร ชัยสิทธิ์มงคลชัยครับหรือเขาเรียกกันว่าหลวงปู่หลวงปู่ใหญ่ก็ อย่างที่เห็นครับ สวยงามครับผม ครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา อีกประมาณสิบห้านาทีจะสามโมงครับแล้วก็จะเดินกันไปสุดฝั่งนู้นเลยประมาณสี่กิโล ก็ลองดู ลองดูกันสี่กิโลไป มีฟูมูลเนี่ย อ่ะลองดูเว้ย ก็ตอนนี้ยัง ยังอยู่ในงบอยู่ก็ จากจากจากกรุงเทพมานี่เราใช้เงินแค่แปดสิบบาทแล้วก็บวกฟูมูลอีก หกขวดสองร้อยครับผม ก็ ยังอยู่ในงบอยู่ ตอนนี้เราก็เดินมาสามโลกว่าแล้วครับผมก็ เหลืออีกประมาณกี่โลวะ โลครึ่งวะ
โลครึ่ง
โลครึ่งก็ใกล้แล้ว
เหลืออีกเวลา ไม่เกิน ห้าโมง จะทันไหม
ไม่รู้สินะ ก็เนี่ย เห็นแล้ว เห็นป้ายเขื่อนแล้วล่ะ ก็โลครึ่งแล้วเดินต่อไปนะไม่ไหวแล้วมาเดินเดินเดิน อ่าตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็เป็นเวลารถไฟออกแล้วแต่เราเพิ่งมาถึงเขื่อน ยังไงเดีย
ก็ สี่โลครับเดี๋ยวเราไปตรงโน้นอีกแปดร้อยเมตร
พิชิต หรือแปดร้อยก็พิชิตสี่กิโลกับแปดร้อย
สี่โลแปดร้อยเมตร เพื่อเพื่อไปขึ้นรถไฟแต่ดูจากเวลาแล้วก็คิดว่าคงไม่น่าทันแล้วล่ะ
ก็ต้องลองดูเนาะ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันอีกทีแล้วกันโอเคว่ากันไปเดี๋ยวนะครับผม ครับผมจากที่เราสรุปกันไว้ก็คือตอนแรกเราจะไปโรงเกลือก็ครบห้าร้อยบาทใช่ไหมแต่เรามาที่นี่กันลพบุรีก็ ไม่ถึงห้าร้อยเลยก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเก้าบาทก็ ก็คือค่ารถไฟยี่สิบบาท ค่าข้าวรถไฟยี่สิบบาทก็สี่สิบบาทละแล้วค่ารถจากสถานี สถานีสถานีลพบุรีมาที่เนี่ยมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็คืออีกสี่สิบบาท ก็ประมาณแปดสิบบาทละ ก็คราวนี้ก็คือเป็นค่าข้าวละค่าข้าวก็เจ็ดสิบกว่าบาท ค่าค่าบงค่าเบียร์ค่าค่าไวน์ก็เจ็ดสิบกว่าบาทแล้วค่ารถนี่กลับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผมก็ประมาณวันนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบเก้าบาท โอเคครับเรามาถึงเลย ลพบุรีของเรา งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าครับพอรถตู้อยู่ ครับผม
Whispers in the dark, steal.